ใครที่ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุตรยากอะไร define อะไรคือเอ่อสามารถพิสูจน์ว่าคนนี้มีบุตรยากอะไรเป็นตัวบอก
ครับ หลังจากที่ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน
ครับ
นะครับโดยปกติก็เป็นข้อตกลงของทั้งสองท่านนะครับว่าอยากจะมีบุตรเลยหรือเปล่า
อืม
นะครับในกลุ่มของคนไข้ที่หรือคู่สมรสที่พร้อม
ค่ะ
จะมีบุตรเลยเนี่ยการแพทย์ก็กำหนดไว้ว่าถ้าอายุของคุณผู้หญิงต่ำกว่าสามสิบห้าปี
อ่า
นะครับ
ครับ
แต่งงานกันอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้คุมกำเนิด
อืม
การแพทย์ให้เวลาหนึ่งปี
ครับ
ถ้าไม่มีบุตรถือว่าเอ๊ะต้องตรวจละคิดว่าอาจจะมีปัญหามีบุตรยากแล้ว
อ๋อ อ่า
อืม
แต่ถ้าคุณผู้หญิงอายุเกินกว่าสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยการแพทย์ให้แค่หกเดือนครับเพราะโอกาสจะเกิดปัญหาหรือมีบุตรยากโดยธรรมชาติเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นไปได้สูงแล้วฉะนั้นหกเดือนไปแล้วถ้ายังไม่ได้คุมกำเนิดและยังไม่มีบุตรการแพทย์บอกว่าไปพบแพทย์เถอะไปตรวจดีกว่า
ควรไปรีบตรวจดีกว่านะคะ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้ตัวสาเหตุที่ทำให้มีบุตรยากนี่ในระหว่างผู้หญิงที่อายุน้อยกับอายุมากจะต่างกันไหมคะ
จะต่างกันสองสองประการด้วยกันครับ
ค่ะ
ในคนไข้ที่อายุน้อยเนี่ย
ค่ะ
มักจะดีทั้งคุณภาพของไข่
ครับ
และก็ดีทั้งคุณภาพของฮอร์โมน
ค่ะ
อ๋อ
ปัจจัยของผู้หญิงมีสองหลักมีไข่ที่ดี
ไข่กับฮอร์โมน
กับฮอร์โมนไข่เพื่อไปปฏิสนธิกับอสุจิและเกิดเป็น
อ๋อ
อืม
ตัวอ่อน
ครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนช่วยให้โพรงมดลูกมีความพร้อมสำหรับตัวอ่อนไปฝังตัว
อ
มันมีอยู่สองประการ
ืม
ค่ะ
และคนไข้ที่อายุมากหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากกว่าสามสิบห้าปีเนี่ย
ครับ
ก็มักจะมีปัญหาทั้งสองประการนี้
อ๋อ
คุณภาพของไข่แย่ลง
ค่ะ
โอกาสปฏิสนธิได้น้อยลงหรือปฏิสนธิแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เด็กที่เกิดมามีความผิดปกติในเชิงของปัญญาอ่อนหรือ
อืม
อื
ผิดปกติทาง
ม
ค่ะ
โครโมโซม
ครับ
สูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยฮอร์โมนที่ช่วยในการฝังตัว
อืม
ก็น้อยลงด้วย
โอ
ค่ะ
้
ในในในคนธรรมดาทั่วไปแม้กระทั่งบางทีอายุน้อยๆเคยมีบุตรง่ายเนี่ยครับ
ครับ ครับ
พออายุเกินสามสิบห้าปีสี่สิบปีขึ้นไปก็มียากเอง
อ๋อ คราวนี้สำหรับคนที่อยู่ในภาวะที่มีบุตรยากเนี่ยทางการแพทย์เดี๋ยวนี้มีความสามารถที่จะเข้าไปอ่าเขาเรียกอะไรนะ manipulate
ทำฝันให้เป็นจริงต้องพูดอย่างนี้เลยล่ะค่ะ
อ่า อย่างนั้นใช่ไหมครับ
การแพทย์ก็ศึกษาครับว่า
ค่ะ
ครับ
ในการเจริญพันธุ์เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ครับ
นับตั้งแต่มีไข่ที่ดีไข่ตกมาจากรังไข่
ค่ะ
ท่อนำไข่จับเซลล์ไข่เข้าไปในท่อ
อืม
วันนั้นมีเพศสัมพันธ์
อืม
เชื้ออสุจิเข้าไปปฏิสนธิได้กับไข่ในท่อ
ครับ
มีการจะปฏิสนธิกัน
ครับ
เป็นตัวอ่อนเราเรียกว่าหนึ่งเซลล์ตัวอ่อนที่
ค่ะ
อืม
ระยะหนึ่งเซลล์
ไซโกตด้วยป่ะฮะอ่าไซโกตนะฮะ
ไซโกตถูกต้องครับแล้วเจริญเติบโตไปเรื่อยเลยจนเป็นร้อยถึงร้อยยี่สิบเซลล์
ครับ อ๋อ
ออกจากเปลือกเหมือนอย่างลูกไก่ออกจากเปลือกไข่เนี่ยครับ
อ๋อ
ไปฝังตัวในโพรงมดลูก
อ๋อ
ฝังตัวได้ก็เกิดเป็นการตั้งครรภ์
ครับ
การแพทย์ศึกษา ว่ากระบวนการธรรมชาติเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วก็พยายามจะนำกระบวนการธรรมชาติเนี่ยมาช่วยให้ดำเนินไปได้ดี เช่นปัญหาอุปสรรคที่ท่ออุดตัน
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคที่ปฏิสนธิไม่ได้ก็เอามาช่วยภายนอกครับ
ครับ อืม
เอาไข่ตั้งแต่รังไข่มาเลย
อืม
ดึงออกมาเลยเจาะออกมาเลย
ออกมาจากข้างนอกออกมาข้างนอกเลย
ออกมาเลยครับเห็นเซลล์ไข่เลยอยู่ภายนอกร่างกาย
ค่ะ
เอาอสุจิมาปฏิสนธิกับไข่คือให้มาเจอกัน
ด้านนอกเลยนะฮะ
ภายนอกร่างกาย
อ๋อ
นะครับเจอกันไม่ได้ยังปฏิสนธิไม่ได้ก็ช่วยเลยครับเอาสเปิร์มตัวเดียวอสุจิตัวเดียวฉีดเข้าไข่ไปเลย
ครับ
นะครับจนสามารถปฏิสนธิได้การแพทย์ช่วยได้ปฏิสนธิแล้ว เลี้ยงต่อ จนถึงระยะสุดท้ายที่เรียกว่า blastocyst
ค่ะ
ที่เลี้ยงต่อภายนอกไม่ได้ละ
อืม
ถ้าเลี้ยงภายนอกเนี่ยก็จะเป็นเซลล์กระจัดกระจายกันมาละ
อืม
ต้องใส่คืนให้ blastocyst เนี่ยไปฝังตัวเข้าไปในโพรงมดลูก
โอ้โห
ก็ตั้งครรภ์